หาเพลงที่ปล่อยออกมา
เพลงน่ารัก
เออปังมาก
ร้องยังไงนะร้องยังไงนะ
ชอบปะเนี่ยชอบฉันก็พูดมาค่ะพอแล้วค่ะ
อ่า
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เอา
ลิขสิทธิ์เรา
ของตัวเองค่ะ
ของตัวเองแหละ
ของตัวเองร้องได้
อ่ะพูดถึงกระแส
ปลื้มใจไหมปลื้มใจ
แบบมันเป็น challenge
ใจกระแสมาดี
ไหม
ที่คน
ขนาดนี้
โอ้โห ขอบคุณเลยนะคะใหม่เกินคาดมากๆเลยค่ะคือใหม่ตั้งเป้าแค่ว่าใหม่อยากได้ล้านวิว
เออ
ตอนนี้จะ3แล้วค่ะ
เออ
โอ้ใหม่เขิน
ร้องไห้แล้วหนึ่ง
ใหม่ดีใจมากค่ะแล้วที่ดีใจไปกว่านั้นคือใหม่เห็นแบบทุกคนมีความสุขกับเพลงใหม่มันคือโจทย์ที่ตั้งต้นในการทำเพลงคืออยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วทุกคนก็ไปเต้น TikTok กันแล้วก็แบบดีมากตอนนี้จะ500,000คลิปแล้วค่ะมันก็เลยแบบ
500,000
ขอบคุณมากใหม่ไปดูของทุกคนให้แบบ
500,000 คลิปเออใช่ใน TikTok
ใหม่ไปดูทุกคนที่ cover เลยพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในวงการใหม่ขอบคุณมากๆเลยนะทุกคนแบบเต้นได้ดีกว่าตัวใหม่เต้นเอง <laughs> เก่งมากเลยค่ะใหม่ยังจำท่าไม่ค่อยได้
พอมีกระแสดีมาอย่างนี้เรามีกำลังใจจะทำเพลงต่อไปไหมใหม่หรือยังไง
อัดไปแล้ว
จริงเหรอ
อ่ะโอ
เฮ้ย
้ยยังไงอ่ะเรื่องจริง
เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง
ไม่แสดงแล้วนะคะ
อ่า
อ๋อล้อเล่นล้อเล่นพี่ก้าวล้อเล่น
บ้านยังสร้างไม่เสร็จ
อ๋อล้อเล่นล้อเล่น
ว่าจะได้ ช็อต feel มาก
คือตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นนักร้องท่านหนึ่งได้แล้วใช่ไหมพี่ใหม่
เลย
ไม่บังอาจจริงๆค่ะ <laughs> คือแต่ว่าใหม่ก็ชอบทำเพลงนะคะมันก็สนุกดีได้ลองเพราะปกติเราก็แสดงอะค่ะ
อืม อืม อ่า
ถ้าเรียกเราจริงๆเราก็คือเป็นนักแสดงที่มาร้องเพลงอะแหละค่ะอันนั้นน่าจะถูกต้องมากกว่าเพราะเราก็สู้นักร้องจริงๆไม่ได้หรอกแต่เราแค่รู้สึกว่ามันมีความสุขที่ได้ทำอะ
อ่า แล้ว อ่าฮะ
แล้วยิ่งคนแบบเต้นตาม TikTok ตามอะไรเงี้ยเรายิ่งแบบโอ้โหภาคภูมิใจมากก็เดี๋ยวฝากซิงเกิล2ด้วยค่ะก็
อ่า
ก็คือ
ที่จริงอาจจะมีเพลงไม่เยอะหรอกค่ะเพราะเดี๋ยวต้อง ใหม่ว่าใหม่ควรจะแสดงอะดีแล้ว
เออ
ซิงเกิลสองเป็นยังไงแม่แนวไหน
แนวเดิมไหมแนวไหน
คนละแนวเลยค่ะเป็นเพลงสากลค่ะ
แนวไหน ฮะ
อุ้ย
ใช่ใช่
สากลเลย
สากลเลย
อ่า
ไม่น่าจะมีท่าค่ะแต่ว่าก็จะต่างกับชอบปะเนี่ยเลยค่ะใช่
ก็จะเพลงเป็นช้านะ
ใหม่พูดทุกครั้งในรายการว่าแบบเวลาเราเล่นละครเราทำหนังออกมาเราอยู่มาแบบ10 ปีอะค่ะเขาก็จะดูหนังแฟนคลับเราจะดูหนังดูละครที่บ้านอะไรเงี้ย แล้วเราจะไม่ได้เห็นความสุขของหน้าเขาตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่การร้องเพลงเวลาเราเห็นเพื่อนๆเราไปร้องเพลงแล้วแบบคนตะโกนด้วยกันร้องเพลงไปด้วยกันเขาโบกมือเขาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นความสุขที่รับส่งกันแล้วมันเป็น energy ที่แบบ มันดูอิ่มจังเลยอะเราก็เลยอยากรู้สึกว่าอยากมีสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะคอนเสิร์ตจ้างได้นะคะ
อยากไหม
เป็นนักร้องที่มีเพลงเดียว
ได้ไหม
อ่า
เราก็มาโชว์
ขึ้นคอนเสิร์ตได้ไหม
แต่มันขึ้นคอนเสิร์ตได้ไหม
ได้เลยเป็นนักร้องที่มีเพลงเดียวอันนี้รับได้ไหม
แล้วรับงานร้องเพลงได้ยังรับงานร้องเพลงได้ยัง
ได้ไหม
รับได้ค่ะจ้างมาได้นะคะคอนเสิร์ตเหมือนพี่ก้าวคุยๆว่าเดี๋ยวจะมีเหมือนกันค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เรามาโชว์ที่สยาม
เออ
ซิงเกิลที่สองปีหน้าไหมคะปีใหม่
ต้นปีค่ะต้น
ปีต้นปีมาเลย
ปีค่ะใช่ให้คริสต์มาสผ่านไปก่อนให้เพลง
เออ
Mariah Carey ไป
เออ
เพราะเดี๋ยวเปลี่ยน feel ไหมเปลี่ยน feel ใช่ไหม
เออ
เป็น feel เป็น feel เป็น feel ค่ะ
แล้วมันมีคลิปที่พี่เต๋อถือดอกไม้มาให้แล้วพี่ก้าวบอก
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
say อย่าเพิ่ง say no say no
ห้ามแตก say
คือ
พี่
no
อะไรคะคืออะไรคะ
ก้าว แซวเลยอะไรแม่แต่งงานแล้วเบรก
พี่ก้าวช็อต feel เราเหรอ
พี่ก้าวออกตัวก่อนเลย
เบรกหนักมาก
ใช่พี่ก้าวเบรกช็อตเรียกอะไรช็อต
พี่ก้าวเบรกหัว
feel ช็อต feel
แม่ก็คือช็อต feel ลูก
เอ อ
ลานโว
แล้วตอนนั้นเราเป็นไง
จังหวะนั้นคิดไหมคะคิด
พอเห็นจังหวะ
จะ
ไหม
ไม่ตกใจมากค่ะเพราะว่า
ทันไหม
เหมือนเขาบอกว่า เขาจะมาค่ะแต่ใหม่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาพร้อมดอกไม้แล้วก็
เรื่องในโอกาสอะไรวันนั้น
น่าจะมาให้กำลังใจใหม่เพราะรู้ว่าใหม่อะ
อ่าโอเค
ตื่นเต้นมากกดดันมากแบบว่าในการที่มาร้องเพลงที่สยามอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบมาเป็นกำลังใจให้น้องอยู่แล้วมาช่วย
จังหวะที่เห็นพี่เต๋อเดินมาคิดไหมเอาละอย่างเงี้ยคิดไหม
เอาละ คุกเข่า
<laughs>
ฉันจะ
แน่นอน
คิดไหมเอาละ
ต้องเติมลิฟต์แล้ว ฉันจะต้องเติมลิฟต์รออะไร
คิดไหม
เฮ้ยมัน
อย่างงี้
หนูไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นแต่ก็คิดว่าแบบว่าให้กำลังใจปกติแหละแต่พอพี่ก้าวพูดแล้วมันก็ตลกดี มันก็ตลกดีพี่ก้าวแบบว่า
เดี๋ยวไม่ไก่
ความเร็วของการหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเนี่ย
เขาเตรียมพี่ก้าวเตรียมก่อนหรือเปล่าเตรียมกับพี่เต๋อก่อนหรือเปล่า
ไม่รู้แต่มุมกล้องมันดูเขวๆอยู่เหมือนกันนะมันดูสะบัดเฉวียงแบบแบบพี่ก้าวหยิบกล้องขึ้นมาเร็วมากจริงๆสนุกดีค่ะตลก
ตอนนั้นพี่ก้าวบอกว่าบ้านยังไม่เสร็จแต่ถ้าบ้านเสร็จก็จะให้แต่ง
เอาจริงๆบ้านหนูก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันนะ บ้านเราสองคนยังไม่เสร็จเลยค่ะไม่รีบโอ้ยหนูกับพี่เต๋อชิลมากเลยค่ะไม่รีบยังไม่ถึงวัย
ยังไม่ถึงไป
หนูยังไม่ถึงวัยพี่เต๋อก็ยังไม่ถึงวัย
แต่จริงๆ แต่จริงๆ5 ปีมันก็รู้สึกว่ามันพร้อมแล้วหรือเปล่าหรือมันเหมาะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยน้องใหม่ว่า
ที่โอ้อย่างดาวิเหรอคะ ดาวิรู้สึกว่าในชีวิตยังมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะมากที่จะแบบ ให้มันแบบ ให้มันเต็มกว่านี้อีกเต็มอิ่มกว่านี้อีกอะค่ะ
อืม
มันยังมีอีกอะไรที่อยากทำอีกอะค่ะ
อืม
เราจะมาราธอนไปเรื่อยๆ
มันก็จะมีช่วงที่ไม่รู้แหละว่าร่างกายคือไม่ไหวแล้วต้องมีครอบครัวแล้วมันก็มีอายุที่มันแบบเป็นเกณฑ์ไว้อยู่เหมือนกันค่ะแต่ถ้าเป็น
อ่า
ช่วงนี้ใหม่ขอแบบ
ทำงานเต็มที่ก่อน
ละครให้มันแบบหนำใจก่อนใหม่รู้สึกว่าใหม่ยังไม่ถึงจุดนั้นที่แบบ ที่มันยังฟินอะ
แต่เราก็มี
อ่ะมา
คือสำหรับหนูคือสักพักเลยค่ะสักพักเลย
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ขออนุญาตถามเรื่องดราม่านิดหน่อย
เอาดราม่าได้เลย
เออ น้องสาวกับพีพีค่ะยังไงคะ
น้อง น้องสาว
โอ้ย น้องอะ
น้องสาวเขาเรียกน้องสาวใช่เรียกน้องสาว
ใช่ วันนั้นบอกว่าถ้าบิวกินจำชื่อเพลงของพี่ไม่ได้พี่จะไม่ยกน้องสาวให้
อ่า
แล้วทุกคนก็กรี๊ดกันสนุกสนานอะไรเงี้ยค่ะมันผ่านมาประมาณหมายว่าเกือบเดือนแล้วมั้งแล้วมันก็เพิ่งมีประเด็นอะไรเงี้ยค่ะแต่เหนือสิ่งใดทั้งหมดเลยนะคะใหม่ดีใจมากๆคือ
อ่า
พีพี น่ารักมากที่แบบอยู่ๆนางน้องก็แบบ ไลน์มาแล้วก็บอกว่าแบบ แม่เป็นไงบ้าง
เอาไม่เรียกแม่แล้วเรียกแม่แล้วหนึ่ง
แบบเนาะ <laughs> แบบเป็นไงบ้างแบบเหมือนประมาณว่าแบบเป็นห่วงนะตัวหนูไม่มีอะไรเลย
อืม เออ
แล้วก็แบบแล้วหนูก็แบบนั่งดูอยู่แล้วหนูแบบโอเคจบแล้ว
อ่า
ไม่ว่าใครจะพูดยังไง น้องคือน่ารักมากที่ส่งข้อความมาแล้วก็บอกว่าแบบหนูไม่มีอะไรเลยแล้วหนูเป็นห่วงว่าพี่เป็นยังไงบ้างเขาเพิ่งเห็นดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใหม่ก็เลยบอกว่าแบบใหม่ก็เป็นห่วงน้องเหมือนกันเพราะเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปมันกระทบกระเทือนจิตใจน้องไหมเพราะนั่นคือคนที่สำคัญที่สุดที่ใหม่เป็นห่วงถูกไหมคะ
อ่า
ใหม่ก็ต้องเป็นห่วงคนของเราก่อนคือน้องของเราก่อนว่าเขาโอเคหรือเปล่าแล้วพอแบบ
เขาไลน์มา
มันมีอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบ ไม่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนั้นมันคือจบแล้วอะเพราะว่า
อ่า
เราได้คุยกันแล้ว
คือเรา ignore รอบสิ่งรอบตัวไปเลย
ใช่ใช่คือ อันนั้นมันเป็นสิ่งคอมเมนต์หรือความเห็นของคนอื่นซึ่งเราต้อง
อะฮะ
respect เขาอะค่ะมัน
อะฮะ ต้องหมด
เราไปพูดให้เขาเปลี่ยนความคิดไม่ได้เพราะมันพูดไปมันก็ เปลี่ยนไม่ได้อะค่ะดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือใหม่กับน้องอะ
อะฮะ
relationship เป็นยังไงอันนั้นใหม่ห่วงที่สุด
อืม
ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บอะใหม่ก็รู้สึกว่าใหม่เคลียร์แล้วใหม่ก็ happy ใช่แล้วเราก็คุยกันมาแบบ มันจบ conversation ด้วยการแบบบอกรักกัน
อา
มันก็คือจบ
แต่เรายืนยันว่าเจตนาเราคือแบบก็
ก็ไม่ได้
พูดด้วยความแบบ
No no no
นะความรักอะเนาะ
เอ็นดูอะไรเงี้ย
no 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 ใหม่ คือใหม่อะเริ่มถ้าใครได้ดูคือใหม่เล่นเป็นพี่สาว
อา
อ่าใช่ใช่ใช
ใช่ๆ
ของน้องมาตั้ง
่
อา
ในรักสุดใจมาตั้งนานแล้วเวลาเราทำเวิร์กช็อปกันนะคะ อันนี้ใหม่ไม่รู้คนอื่นรู้สึกไงแต่ใหม่อาจจะรู้สึกว่าแบบ เขาเป็นน้องเราอะ ใช่เหมือนกิ้นเหมือนสกายเหมือนทุกคนอะคือทุกคนเป็นน้องใหม่หมดเวลาใหม่ทำงานด้วยเพราะเราจะมีคลาสที่เวิร์กช็อปทำให้มันแบบ
กระชับความละลาย
ละลายละลาย
ละลาย
พฤติกรรม
พฤติกรรม
พฤติกรรมเราจะรู้เรื่องของกันเราจะแบบใช่ดังนั้นแบบ เรารู้สึกว่าเราแบบมีแต่ความหวังดีให้กับน้อง
อืม
ใช่
ไม่ได้มีเจตนาด้านอื่นนะ
No ใหม่แบบ สิ่งหนึ่งที่ใหม่คิดกับตัวเองเลยนะคือใหม่จะต้องเป็นรุ่นพี่ที่แบบที่ดีให้กับเด็กให้ได้อะใหม่ไม่เพราะใหม่เคยเจอแบบ
อืม เออ
เยอะมั้งใหม่เลยรู้สึกว่า อยากเป็นรุ่นพี่ที่ดีให้กับน้องๆในวงการมากกว่าดังนั้นไม่มีเจตนาอะไรที่แบบจะทำร้ายแน่นอนค่ะ
แล้วสรรพ แล้วสรรพนามที่เราคุยเรียกกับน้องอะฮะเราใช้ยังไง
เรื่องนี้ค่อนข้างเซน
คำถามนี้ very interesting เป็นคำถามที่จะต่อดราม่าได้
อาจริง
ไม่อาจจะแบบเป็นที่เข้าใจกันรู้กันเป็นคำที่พูดใช้เรียกกันอยู่
ก็เรียกชื่อหรือเปล่า
คือใหม่จะเรียกว่าน้อง
แล้วหรือเปล่า
เนาะ
น้องค่ะ
มันจะทำให้เราแบบระวังหรือเกรง
ระวังสุดๆนี่
ระวัง
เก่ง
เออ
อยู่บนเวทีกับกิ้นใหม่ระวังมากเลยใหม่แบบกลัวทำตัวผิดกลัวแบบกลัวไปหมดเลยอะค่ะแต่ใหม่เชื่อว่าเวลามันจะทำให้ดีขึ้น
เลยใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
เรื่องนี้ค่อนข้างกระทบจิตใจเรา
เอาจริงๆใหม่คิดว่าใหม่อะ อยู่เหนือได้ทุกอย่างแล้วจิตใจนิ่งมากๆเพราะเราก็แบบโตแล้วใช่ปะแต่พอเราตื่นวันนั้นอะใหม่จำได้ใหม่ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วใหม่เห็น
เออ ผ่านมาเยอะแล้ว
มีเขวเหมือนกันนะคะ
เออ
รู้สึกเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยใจเรายังไม่นิ่งอะ
เออ
เรายังแบบอ๋อมันยังกระทบเราได้อยู่นี่หว่าแล้วก็คงตอนนั้นก็คือตั้งสติแล้วก็แบบ ถามคนรอบข้างว่ามันแบบมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นค่ะแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วหลังจากได้คุยกับน้อง
ก็โอเคแล้ว
งงอยู่รถทัวร์มาจอดหน้าบ้านอ่ะเนาะ
ทัวร์เขารู้จักบ้านหนูได้ยังไงอะคะเขามาลงหน้าบ้านเลยอะ
วันใหม่ทุกอย่างเออ
แต่ก็นิดนิดผิวๆไม่เยอะ
ถ้าแวะไปแวะมิสตาคาเฟ่ดีกว่า แล้วก็ไปซื้อของกิน
ไม่ต้องไปถึงบ้าน้ไม่ต้องไป
ได
ไม่ต้องไปถึงบ้าน
ถึงบ้าน
ได้
แวะก่อน
ขอบคุณมากที่มาถามนะคะขอบคุณมากที่มาถามจะได้เคลียร์
อาโอเคขอบคุณค่ะ